สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปี สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วันที่ ยี่สิบสอง นี่นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ โอ้โห สี่สิบห้า สี่สิบสอง ปีแล้วครับนะครับ นี่นะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ โอเคครับ นี่เป็นรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปี นั่นหมายความว่าเป็นรุ่น ที่สร้างเนื่องในโอกาสวันคล้ายมรณภาพของสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆัง โฆสิตารามวรวิหาร ที่ ครบ หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่สร้างน้อยครับ อาจจะสร้างตามที่สั่งจองด้วยซ้ำครับ เอ่อ รุ่นนี้นะครับก็จะมี ปลอมมาเยอะครับ อ่า พูดตรงนะฮะ แม้กระทั่งกล่องเลยครับ อันดับแรกเนี่ย ถ้าถ้าได้กล่องในลักษณะนี้ ก็ถือได้ว่าได้พระ ได้กล่องแท้ก่อนนะครับ นี่ของแท้ ด้านหลังกล่องก็จะมี เอ่อ โลโก้วัดนี่ครับ วัดระฆังโฆสิตาราม เห็นชัดเจนนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เนาะ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเห็นเหลือบๆไหมครับ ก็จะเป็นตัว บอกวิ วิสันเนี่ยฮะครับ พลาสติก มีหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับ ครับ ก็ เป็นพระที่มีมวลสารเยอะมากเลยครับ ก็คือ มวลสารเก่าๆของ สมเด็จวัดระฆังนะครับ มาบรรจุเยอะมากเลยครับนะฮะ แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกเนี่ยอันยิ่งใหญ่เลยครับนะฮะ ก็ เป็นพระสมเด็จที่ได้รับความนิยม เพราะมีพุทธคุณมากมายครับ ท่านที่ได้ครอบครองไว้ก็เป็น ท่านที่มีบุญบารมีนะครับ ตั้งแต่พระสมเด็จรุ่นเก่าๆฮะ ตั้งแต่ ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นองค์ที่ท่านสร้างนะครับ โห สิบ หลายสิบล้านก็มีครับ แล้วแต่พิมพ์เลยครับ ของปลอมก็เยอะนะครับนะฮะ แต่ว่า ผมก็ นี่ครับ พอพี่ที่ ที่ทำงานเก่าเขาชอบมาให้เมื่อ โอ้โห สามสิบ ปีที่แล้วมั้งครับ เกือบๆนะฮะ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ จำได้เนาะ เนี่ย ที่ผมเข้า ทำงานใหม่ๆเลยนะฮะ พี่ทีมงานก็ชอบมาให้นะครับ นะครับ ก็ ดูจากกล่องแล้วดูกำมะหยี่นะครับ เนี่ยกำมะหยี่ถ้าสวยแบบนี้นะครับ ของแท้นะฮะ จะละเอียดแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดูจากตัว พระท่านก็ สวยงามครับ นี่ฮะ นี่นะครับ โอเคครับก็ ตัวรุ่น หนึ่งร้อยแปดปีนะครับก็จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงนะฮะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะครับ ท่านก็จะมี ลักษณะแบบนี้ครับสวยงามครับนี่ แล้วที่ที่พิเศษก็คือจะมีจุดเล็กๆด้วยครับนะมีจุดเล็กด้วยครับ ตรง เนี่ยผมเป็นสองให้ด้านตรงนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะถ้าเป็นจุดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะปลอมนะครับ อ่าต้องมีเป็นจุดเล็กเนาะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองส่องจุดดูนะครับอาจจะเห็นยากนิดนึงนะพอดีกล้องอาจจะโฟกัสลำบาก นี่นะครับเป็นจุดเล็กเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดนิดนึงฮะของแท้ต้องมีตรงนี้นะครับผมนะฮะ อ๋อ สวยงามครับเป็น นี่ฮะ ดูจาก ขอบได้นะครับขอบตัดก็จะชัดเจนสวยแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะมีลายเซ็นนะครับ คล้ายๆลายเซ็นเนาะ อันนี้อาจจะเลือนลางแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีมวลสารนั่นเองนะฮะ มวลสารต้องชัดเจนนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นพระที่นิยมเล่นหากันนะครับตอนนี้ราคาก็หลักพันเฉียดหลักหมื่นแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นร้อยปีก็ หมื่นขึ้นแล้วครับตอนนี้อนุสรณ์ร้อยปีนะครับ ก็จะมีร้อยแปดปีนะครับแล้วก็ร้อย สิบแปดปี มีร้อยยี่สิบสองปีมาเรื่อยๆครับจนส่งสองร้อยปีเนาะ นะครับก็ นี่นะครับ มีหลายพิมพ์ด้วยนะครับก็จะมีในแต่ละรุ่นเนาะเนี่ยผมให้ดูชัดๆนะ เป็น สมเด็จที่ สวยงามจริงครับนี่ขนาดองค์หนึ่งร้อยแปดปีนะครับ เนื้อยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นองค์ละหลายสิบล้าน พิมพ์ใหญ่องค์หลายสิบล้านเนี่ยโหเนื้อแบบจัดจ้านมากครับ นะฮะ นี่นะครับด้านข้างก็จะตัดสวยๆงามแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นของ วัดระฆังทุกรุ่น ด้านหลังรุ่นอนุสรณ์ก็จะมีตาปั๊มตายะตาปั๊มนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นครับเพื่อนๆลองศึกษา ในเน็ตดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลายเซ็นนะฮะ เป็นชื่อนะครับสมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อาจจะเลื่อนลางไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ สวยครับสวยเลยอ่ะ สมเด็จ อาจารย์โตพรหมรังสีนะครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีนะครับ ตัวก็ประมาณนี้ครับมีของปลอมออกมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าได้รับ ท่านได้รับความนิยมแล้วตอนนี้เนาะ เพราะว่าได้รับความนิยมแล้วฮะเพราะว่าองค์แพงก็เราไม่มี ปัญญาซื้อพูดตรงนะแล้วก็องค์แบบนี้ก็คือมีมวลสารของท่านอยู่ครบนะฮะ นะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องมีไว้นะฮะนี่ครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับอย่าลืมครับกล่องต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ กล่องนะครับ ตัวหนังสือก็ประมาณนี้เลยครับ สีเหลืองกล่องสีเหลืองเนาะ ตัวหนังสือแบบเอาขาวๆริ้วๆทองๆนี่ครับ แบบนี้นะครับต้องชัดเจนแบบนี้เนาะ ด้านหลังอย่าลืมนะครับมีต้องมีโลโก้วัดวัดระฆังด้วยนะครับ เหลื่อมๆนะต้องดูเหลื่อมนิดนึงเนี่ยเงาเงาวับเนี่ยฮะ แล้วก็ vision นะฮะเนี่ย vision เงาเงานะครับ โอเค รุ่น อนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีครับ